เบบีตีแม่ทำไม ลอย บุ๋ย อะไรวะ เอาหน้าแปลกประหลาด อารมณ์ดีเหรอ มันตีเข่าเหรอ แม่ตีได้ไหม ตีโป๊ะโป๊ะ ทำไมต้องทำมือแบบนี้กรีดกายมากลูก อือหือ